a Thank you. 面对外国家。

ไม่ไไเหนียวข้นะากินมั้งไม่เป็นไรไม่เหนมยวไม่หกบา E é. này nữa bài bạn. Như ผู้ใด้เขาว่าคนหนุ่มฝากูได้กดแสกกดติดตาไม่ได้เรื่องพ่อแม่พี่น้องต้องใส่ใจเบาละฝาติตาต้องใจใส่ใจในเรื่องพ่อแม่พี่น้องกูทุกคนหรือใส่ใจหรือมีกำลังใจตั้งคิดใหม่ๆดีหนังเมืองนะพี่น้องฝากกดไรคกดแสกกดกระดิ่งจริงๆใส่ใจด้วยนะจ๊ะต้องใส่ใจเบาละจ้าพี่น้อง อิ่มผ้านอิ่เดี๋ยวนอกเพนพี่น้องก็จะได้ร่าผ้าจ่ากับพี่น้องขอควิดหนาเด้อจ้าบ๊ายบาย